ประมาณสี่สิบปลายแล้ว
เออ
เพิ่นก็ลิ้นกินกับผัวข้อยหั้นแหละ เลาก็มีผัวคือกันหากเลาลิ้นน่ะเด้
โดย เออ
แม่น เลาก็
คนมักเล่นมักกินด้วยซั่นซะ
แม่น แล้วเลาบอกข้อยว่าผัวข้อยหั้นบอกว่าเบื่อข้อยว่าซังแรง หอกอดให้ลูกใหญ่เพิ่นว่า
เออ
ข้อยก็เลยฮ้ายแบบว่า ข้อยก็เลยถามเพิ่นตรงๆ ข้อยว่าคันเบื่อคันซังก็เป็นหยังคือบ่บอกข้อยว่า
แม่นไปยังจะไปบอกผ่านคนอื่นเนาะ
แม่น เป็นหยังจั่งบอกกับคนอื่นข้อยว่า
โดย
อยู่ก็อยู่กับข้อยบ่ได้อยู่กับเขา ข้อยก็เว้าจั่งซี้เนาะ
เออก็เว้ากันมีหยังก็เนาะ
แม่น ข้อยมีหยังก็เปิดใจเว้าโลดข้อยว่า เบื่อหม้องใดติหม้องใดก็บอกข้อยว่า
เออ
เพิ่นว่าว่าเบื่อแรงว่าอด อดให้ลูกใหญ่ซื่อๆแล้วสิไปเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกผู้หญิงคนนั้นว่าให้ไปเช่าห้องท่าโลด
โอ้
สิไปปะข้อยกับลูก
แม่นๆ สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสเนาะเข้ามาเยี่ยมยามทางอ่าครอบครัวสาวจ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่า เราเป็นแม่ฮ้างนั่นแหละเนาะว่าซั่นซะ กรณีสาวจ่อยนี่จักเราฮ้างมาได้จักเดือนแล้วก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ว่าซั่นซะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วแต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นก็ แบบอาศัยอยู่นำญาติพี่น้องเนาะบ่ได้มีเรือนมีซานเป็นของเจ้าของว่าซั่นซะ แต่ ที่แรกเราว่าสิให้เพิ่นเปิดใจพี่น้องเอ้ยแต่เราก็ บ่พร้อมหั้นแหละเนาะ กรณีว่าเปิดใจนี่บ่ได้มีแต่เราดอกน่าสิมีหลายๆช่องอยู่แบบว่ามาเสนอให้เพิ่นเปิดใจแต่ว่าเราบ่พร้อม ย้านแบบเจอเหตุการณ์มันซ้ำรอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าซั่นซะแล้วก็เราก็ อ่าอยากติว่าลูกเรายังน้อยหั้นนะว่าซั่นซะเนาะลูกยังน้อย เดี๋ยวจักไปเว้าไปลมแล้วก็ไปพูดไปคุยเพิ่นไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ว่าเรานอนอยู่ในไสเราสินอนอยู่เรือนหลังนี้บ่หรือเรานอนอยู่เรือนหลังนี้หรือเรานอนอยู่ไสเนาะ อันนี้แหละเรือน สิเป็นเรือนลาวบ่หรือเรือนไผก็บ่ฮู้คือกัน บ่สาวจ้อย เรือนนั่น เป็นเรือนแต่พ่อแต่แม่บ่หรือว่าเรือนนั้น
เฮือนแต่พ่อแต่แม่ เฮือนกกเฮือนเข้า
โอ้เรือนกกเรือนข้าวหลังนี้เนาะ
แม่น
ก็แสดงว่า คันสมมุติว่าเจ้าแบบว่า บ่ทันมีครอบมีครัวเจ้าก็ยังสามารถอยู่เรือนหลังนี้ได้อยู่นี่เพราะมันเป็นเรือนแต่พ่อแต่แม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
เรือนกกเรือนข้าวเพิ่นเนาะ แต่มันก็เซเลยแหละมันบ่โยกบ่จะขึ้นไปบ่โอนเอ็นโอนเอ็นดิ
ก็ยอกหั้นแหละ
เป็นตาย้านได้เว้าแล้วก็ดิ
มันสิล่มแล้วนะ
แม่นเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเสามันไปแล้วผู้มันเอียงลงลุ่มเลย หั้นน่ะผู้ คันมันขึ้นไปอยู่ก็อยู่ด้วยความหวาดระแวงโลดแหละคันแนวนี้ อยู่ด้วยความภาวะหวาดระแวงพี่น้องเอ้ย เออ เอาโดยสบายดีสาวจ่อย
สบายดี
อืมโทษเด้อเจ้านะอยู่จักปีละสาวจ่อย
สามสิบสอง
สามสิบสอง
แม่น
สามสิบสองปีพี่น้องเลย มีลูกจักคน
มีลูกผู้หนึ่ง
อ๋อ หากก็มีลูกผู้หนึ่งเนาะ
แม่น
ก็แสดงว่า ในชีวิตของเจ้านี่หากก็มีอ่า มีการนั่นแบบว่ามีครอบครัวมาแล้วนี่เทื่อนึงเนาะการแต่งงานบ่
แม่น บ่ได้แต่งแบบอยู่นำกันโลด
บ่ได้แต่งเลย โอ้ได้ผูกคอต่อแขนอยู่บ่
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แบบอยู่ด้วยกันด้วยความหักแพงกันเข้าใจกัน อื
แม่น
มอยู่กันมาโดนบ่
ก็หลายปีแล้วเจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปี
แม่น
มีลูกนำกันจักคนซะจอย
ผู้หนึ่งผู้เดียวนั่นแหละ
โดยแต่ลูกนะฮะก็อายุจักปีก็
ลูกก็ได้เฮาก็ได้ สองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนอยู่มานำกันได้เจ็ดแปดปีเนาะ
แม่น แม่น
ก็แสดงว่าอยู่นำกันก็หลายปีเติบจังได้มีลูกเนาะ อื
แม่น
ม โทษเด้อเจ้าเคยแบบไปทำการทำงานเมืองไทยอยู่บ่
ข้อยไปเมืองไทยหั้นแหละแต่ก่อนน่ะ
อ๋อ
ตอนแบบพ่อแม่เสียแล้วพ่อแม่เสียปะเนาะ พ่อแม่ตายล้มหายตายจากว่าซี้ซะ แล้วก็ มีน้องเจ็ดคน น้องค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลี้ยงเขาใหญ่แล้วแบบเขาอยู่
เจ้าเป็นลูกกกบ่
ลูกคนที่สอง
อ๋อแต่เฉพาะเจ้าน่ะมีน้องอีกเจ็ดคน
แม่น แล้วบัดนี้
เจ้าเป็นคนที่แปดเนาะว่าง่ายๆซะ
แม่น
ญาติพี่น้องนี่เก้าคน
แม่น
เออ พี่น้องเลย
บัดนี้ก็เลยน้องใหญ่แล้วแบบดูแลกันได้แล้วแบบเขาไปได้ไปเป็นแล้วข้อยก็เลยลงเรือนไปกรุงเทพ
โดย อ๋อกะปะให้เขาอยู่นำกัน
ไปแล้วไป แม่น แม่นเขาก็ไปคือกันเขาก็ไปแต่เขาบัดนี้ก็แยกทางกันหั้นนะแบบว่าใหญ่เลยนะ
อ๋อ โดยโดย ต่างคนต่างใหญ่เลยเนาะ
ต่างคนต่างไปแบบว่าพ่อแม่บ่มีแล้วก็พร้อมกันไปหาเด้แบบไผหาได้ก็หาเอาประมาณนี้หั้นนะ
แม่น อ๋อ โดย
แม่นแบบว่าเราบ่มีแบบพ่อบ่มีแม่หาให้เราต้องไปหาเองบอกเขา
แม่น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 
แล้ว
รู้จักความเลยเนาะ
แม่นรู้จักความแล้วก็พากันไปบัดนี้ ข้อยก็ไปแต่ข้อยน้องก็ไปแต่น้อง
โดย
ไปแล้วไปพบไปพบรักอยู่กรุงเทพข้อย
โอ้คนบ้านใดผัวเจ้าน่ะ
คนทางใต้พู้น
โอ
คนเมืองโขงขี้นาค
้ โดยโดยโดย
แม่น
ไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ
ไปเจอกันอยู่พู้น
คันแม่นอยู่บ้านก็บ่มีโอกาสได้เจอกันเนาะ
บ่ก็คือสิบ่ได้เป็น <laughs> แม่ฮ้างดอกสิว่าซี้ซะ
โดยโดย
คันบ่ได้ไปไทย
อาชีวิตเจ้าคือกันเด้อกับข่อยเด้อ ข่อยก็ไปพบหักอยู่กรุงเทพคือกันข่อยก็
อืม
กับเมียข่อย <laughs> ถ้าแม่นอยู่บ้านก็คือสิบ่มีโอกาสได้เจอกันได้พ้อกันพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อันนี้เฮาได้ว่าพื้นเฮาเราก็คือกันเราอะไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ
แม่น ไปพ้อกันอยู่พู้น
เฮ็ดงานบ่เดียวกันบ่
เฮ็ดงานนำกัน
โอ
แล้วไปพ้อกันอยู่พู้น
้ โดยโดย
ก็เลย
และทำงานนำกันจักปีบัดนี้อยู่กรุงเทพ
ก็ปีปลายนี่แหละจั่งได้อยู่
เก็บเงินเก็บคำนำกันบ่หรือว่าจั่งใด
อ่าปีปลายยังบ่ได้เก็บจนแบบตกลงปลงใจว่าอยู่นำกันว่าเก็บเงินเก็บคำว่าไปสร้างเพิ่นว่าสิว่าบ้านข้อยทุกข์แบบเรือนข้อยแบบทุกข์ยากเนาะ
อ๋อจัง โดย
ไร่นาตากร้าก็บ่มีข้อยก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ว่ารับได้ทุกอย่างเพิ่นว่าทุกข์ยากก็ไปอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นว่า
อ๋อ แม่น
บ้านเพิ่นน่ะมีไร่มีนาเพิ่นว่า
มีให้มีหน้าให้เฮ็ดเนาะ
แม่นข้อยก็ตัดสินใจว่าสิไปอยู่พู้นแต่ว่าเป็นหยังเออไปกรุงเทพคือบ่มีหยังเก็บมาก็มีแล้วว่าเก็บเงินว่าเพิ่นว่าไปเฮ็ดอยู่พู้นก็ไปแปะไปสร้างอยู่พู้นน่ะนะ
โดย
ก็ไปเฮ็ดอยู่พู้นบัดใดปะห่างกันแล้วก็บ่ได้หยังข้อยก็มาแต่โตนี่มาแต่ข้อยกับลูกก็บ่ได้หยังนำเขา
อ๋อ โอ้สรุปเจ้าไปอยู่พู้นนำเขาเนาะ
แม่นว่าวางแผนว่าสิไปอยู่นำเขาแหละเงินคำก็ส่งว่าเพิ่นว่าซื้อไร่ซื้อนาอยู่พู้นน่ะนะ
โดย
ซื้อนาให้ไร่นาตะกร้าเป็นของพ่อแม่เพิ่นเพิ่นสิแบ่งขายให้นี่เพิ่นสิปันให้ก็ลงทุนอยู่พู้นบัดแล้วเพิ่นปะห่างกันแล้วก็เพิ่นหนีไปแบบเพิ่นมีเมียเนาะเพิ่นมีเมียน้อย
อ๋อ และเพิ่นแบ่งให้อยู่บ่ตามที่เว้ากันไว้น่ะแบ่งขายแบ่งหยังให้ซุมเจ้าอยู่
เพิ่น แบ่งขายให้
โอ้
เพิ่นก็ไปเฮ็ดที่เฮ็ดหยังให้ว่าสิไว้ให้ลูกข้อยข้อยก็ตัดสินใจว่าเอาเงินให้ไปทางนั้นว่าสิได้ไว้ให้ลูกนะ
โอ้
เพิ่นปะกันก่อนน่ะเด้แล้วก็บ่ได้หยังข้อยก็มาแต่โตบัดนี้แบบ
อืม
เพิ่นไปมีคนอื่นน่ะเด้เพิ่นมีเมียน้อยเนาะ
โดยโดย
จั่งได้เลิกกันน่ะเด้
อันนี้เจ้าฮู้มาดนแล้วบ่ที่ว่าแบบเขาอ่านอกใจเจ้านี่นะแอบมีคนใหม่นี่นะเจ้าก็ฮู้พอฮู้อยู่บ่
ก็ มารู้ตอนแบบตอนเพิ่นก็สิลิ้นกันตั้งแต่ข้อยมีลูกพู้นแหละแต่ว่าเราบ่รู้มีแต่ว่าเพิ่นเว้าไปเฮ็ดงานยามใดก็ว่าไปเฮ็ดงานบัดนี้แล้วเพิ่นมาแล้วแบบก็มันมีพิรุธนะนะแบบสงสัยแบบนี้เด้แล้วก็
โอ้ ไปเฮ็ดงานอยู่ไสตอนเจ้ามีลูกน่ะผัวไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้นบ่
ก็เฮ็ดงานอยู่ไทยก็อยู่นำกันนั่นแหละแต่ว่าข้อยให้เลี้ยงลูกอยู่ในห้องหั้นเด้เพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียวหั้นเด้
โอ้โอ้ๆโดยโดยๆ
แม่นแล้วน้องเห็นบัดนี้น้องก็เลยเว้าให้ฟังว่าจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่าอย่าคือผัวเจ้าเห็นในหั้นในนี้น้องว่า
อ๋อ
ข้อยก็เลยแบบถามเพิ่นเพิ่นก็เว้าว่าอื้อน้องอาจสิตาฝาดอย่าบ่เห็นกับตาแล้วอย่าเว้าเพิ่นก็เลยว่าข้อยก็อย่าบัดนี้จนข้อยแบบจับได้เองจั่งได้รู้ว่าเพิ่นมีคนอื่น
โอ้เจ้าเห็นจะๆเลยบ่
เห็นจะๆเลยแบบว่าเขาโทรมาแล้วเขาบอกอันนี้ผู้หญิงหั้นโทรมาบอกเองโลดว่าเพิ่นเป็นเมีย
เอ้า
ผู้หญิงก็รู้จักกันน่ะเด้
โดย
แม่นคนรู้จักกันแบบเพิ่นก็ซื้อโน่นซื้อนี่ให้ลูกข้อย
ก็รู้จักกับเจ้าอยู่แล้วผู้หญิงก็ดี
แม่นได้หยังเพิ่นก็ให้กินข้อยก็ว่าเพิ่นอีดนสงสารแบบเราบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นก็คือดีนำแท้ก็คิดอยู่ว่าเพิ่นคือดีนำแท้เว้าสู่ผัวฟังว่า
โดย
เพิ่นดีนำว่าเพิ่นซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเราซื้อเกิบซื้อหยังให้ข้อยก็เว้าซี้แหละ
ผู้สาวบ่คนน่ะ
ก็บ่ผู้สาวผู้เฒ่าแต่ว่าเพิ่นมีเงินหั้นเด้
อ๋อเป็นผู้เฒ่าเนาะ
แม่นอายุเพิ่นก็หลายแล้วแต่ว่าเพิ่นมีเงินอายุเพิ่นก็
คนลาวคือกันบ่
คนลาวอายุเพิ่นก็ประมาณสี่สิบปลายแล้ว
เอ อ
เพิ่นก็ลิ้นกินกับผัวข้อยหั้นแหละ เลาก็มีผัวคือกัน หากเลาลิ้นน่ะเด้
โดย เออ
แม่น เลาก็
คนมักเล่นมักกินด้วยซั่นซะ
แม่น แล้วเลาบอกข้อยว่าผัวข้อยหั้นบอกว่าเบื่อข้อยว่าซังแรง หอกอดให้ลูกใหญ่เพิ่นว่า
เออ
ข้อยก็เลยฮ้ายแบบว่า ข้อยก็เลยถามเพิ่นตรงๆ ข้อยว่าคันเบื่อคันซังก็เป็นหยังคือบ่บอกข้อยว่า
แม่นเป็นหยังจะไปบอกผ่านคนอื่นเนาะ
แม่น เป็นหยังจั่งบอกกับคนอื่นข้อยว่า
โดย
อยู่ก็อยู่กับข้อยบ่ได้อยู่กับเขา ข้อยก็เว้าจั่งซี้เนาะ
เออก็เว้ากันมีหยังก็เนาะ
แม่น ข้อยมีหยังก็เปิดใจเว้าโลดข้อยว่า เบื่อหม้องใดติหม้องใดก็บอกข้อยว่า
เออ
เพิ่นว่าว่าเบื่อแรงว่าอด อดให้ลูกใหญ่ซื่อๆแล้วสิไปเพิ่นน่ะ เพิ่นบอกผู้หญิงคนนั้นว่าให้ไปเช่าห้องท่าโลด
โอ
สิไป้ปะข้อยกับลูก พอดีข้อยรู้ก่อนน่ะเด้ ข้อยจับได้ก่อน เขาโทรมาแล้วข้อยรับสายหั้นเด้
โดย
ข้อยก็เลยถามว่าเป็นหยังเจ้าจั่งคือปิดเครื่องเวลาขึ้นห้องอะเด้ แบบจับก็บ่ได้โทรศัพท์เพิ่นน่ะ จับเพิ่นก็ฮ้าย
โอ้ คือมีความลับไปซักในโทรศัพท์
แม่นคือมีความลับ ข้อยว่าคันผัวเมียมันต้องจับได้โทรศัพท์ อันนี้บายก็บ่ได้ปิดเครื่องขึ้นมาปิดเครื่อง
แม่นๆ
แล้วเพิ่นนอนแล้วบัดนี้แล้วข้อยเลยลักเปิดเบิ่งแล้วเขาพอดีโทรมาพอดีบัดนี้
เออ
โทรมาแล้วก็ข้อยรับแล้วเลาวาง ข้อยก็ไปเอาโทรศัพท์น้องโทร ยืมของน้องโทร น้องก็เลยโทรให้ โทรให้แล้วเพิ่นรับ บัดนี้น้องก็เลยถามว่า เป็นหยังเจ้าคือโทรเบอร์นี้นำๆแท้มีเวียกหยัง อ้าว คนเป็นผัวเป็นเมียบ่ให้โทรหาผัวสิให้โทรหาไผ เขาก็เลยว่าไปซี้
เออ เพิ่นเว้าแนวนี้เลย
อืม แล้วน้องก็เลยว่าไผเป็นผัวไผเจ้าเว้ามาดีๆ ที่เจ้าโทรมานี่เป็นผัวข้อย น้องเฮ็ดสิแกล้งเว้าเป็นข้อยเด้
โดย
จั่งได้รู้เรื่องมาเลยบัดนี้
อืม
ว่าสิเพิ่นมีความสัมพันธ์กัน ข้อยเว้าว่าจั่งพอแล้วเจ้าจั่งซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูกข้อย เจ้าก็บอกว่าลูกข้อยคือลูกเจ้า แต่ข้อยหั้นบ่เข้าใจ ข้อยหั้นเพิ่นเว้าหั้น
เพิ่นก็ทำงานคือกันบ่
ข้อย ทำงาน ข้อยถามว่าเอื้อยเจ้าคือซื้อให้ข้อยแท้เสื้อผงเสื้อผ้าคือซื้อให้ลูกข้อย เพิ่นก็เว้าว่าลูกเจ้าก็คือลูกข้อยแหละนางเอ้ยเพิ่นว่า ข้อยก็ว่าเพิ่นเอ็นดูลูกข้อย
เออ
แนวเพิ่นเคยมีลูก
โดย
ข้อยก็เลยเว้าให้ผัวฟังว่าเลาคือสิคิดฮอดลูกเลาว่าตากะบาปเลา ข้อยหั้นเว้าแบบนี้แต่
โดย ผัวแล้วว่าแนวใดบัดนี้กับเจ้า
ผัวก็บ่ปาก ผัวว่าเอ้ยเลาก็เคยมีลูก
เออ
เพิ่นก็เว้าไปซี้แหละ
โดย โดย
แต่ข้อยบ่รู้ว่าสิเพิ่นมีความสัมพันธ์กันหั้นเด้
ผัวเจ้าน่ะอายุเท่าใดหะสาวจ่อย
ก็สิน้อยกว่าข้อยละมั้ง
เอ
เพิ่นก็สิประมาณสามสิบกว่านี่แหละ
อ
แต่บ่ฮอดสามสิบสองดอก
หักสิรุ่นน้องเนาะ รุ่นน้อยกว่าเนาะ
แม่น แม่น
และตอนนี้น่ะ เจ้าก็ได้ติดต่อต่อเนื่องกับเขาอยู่บ่ พอได้รู้อยู่บ่
บ่เพิ่น
เขาอยู่นำกันบ่หรือว่าจั่งใดหลังจากที่เลิกกับเจ้า
บัดเลิกกับข้อยนะเพิ่นก็บ่เอาดอกผู้หญิงคนน่ะ เพิ่นก็ไปลิ้นคนใหม่
ผู้ชายน่ะบ่
เพิ่นว่าแม่น เพิ่นว่าขอโอกาสนำข้อยว่าข้อยให้โอกาสแล้ว เพิ่นก็ยังไปลิ้นคนใหม่ ข้อยก็เลยจั่งหอบลูกหนีหั้นเด้
โอ
ข้อยหอบ้ลูกหนีมาบัดนี้ อดบ่ได้ แต่แรกหั้นมีเรื่องหั้นข้อยหนีไปอยู่นำน้อง แล้วเพิ่นก็ไปง้อ ขอคืนดีว่าสิบ่บ่เฮ็ดคือเก่าสิเปลี่ยนสิแปลงเพิ่นว่า ข้อยกลับมาแล้วเพิ่นก็เป็นคือเก่าลิ้นคนใหม่อีกเฮ็ดคือเก่าก็ตั๋วเราคือเก่า
โดย โดยสิแหละพี่น้องเอ้ยความ
เนาะ แม่นข้อยก็เลยลักมา
เอ่อเจ้าชู้
แม่น
ความเห็นแก่ตัวความบ่พอมักมากเขาเรียกว่าของผู้ชายพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นเงินก็เงินค้ำเพิ่นเฮ็ดงานก็บ่ได้ให้เทื่อข้อยหั้นบ่ได้กินฮอดข้าวลางเทื่อ
อันนี้ อืม
ขอน้องเทื่อก็ยืมค่าห้องก็ยืมน้องจ่ายนั่นหนีมานี่ก็
ผัวน่ะบ่รับผิดชอบหยังเลย
ถามเงินเพิ่นก็เว้าว่าอื้อบ่มีเงินเพิ่นว่าเฮ็ดงานก็บ่ได้เงินข้อยถามว่าเงินไปไสเบิดเพิ่นว่าเงินก็จ่ายหั้นจ่ายนี่เพิ่นเว้าเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดงานกินอยู่อีกเพิ่นเว้าข้อยก็อย่าเพราะว่าข้อยบ่ได้หาเด้
อ้าว เราบ่ได้หาก็เราเลี้ยงลูกอะเด้ซะหรือว่าแนวใด
แม่น ลางเทื่อน้องก็ยื่นมือเข้ามาช่วยข้อยบ่มีเงินแบบซื้อข้าวข้อยก็บอกน้องน้องก็เอาให้จั่งซี้
โดย
อายหลายก็อันนี้เพิ่นก็บ่ให้ข้อยมาน้องชายหั้นว่าสิเลี้ยงช่วยเด้คันปะกันแล้วว่าสิเลี้ยงช่วยแต่ข้อยหั้นเกรงใจเพิ่นเพิ่นเป็นวัยรุ่นหั้นเด้เพิ่นย้านเพิ่นเฮ็ดงานกลางคืนย้านรบกวนหั้นเด้
โดย
ข้อยก็เลยยืมเงินหมู่นี่มาค่ารถน่ะหมู่ออกให้ห้าพันยืมเขาว่าขึ้นมาสิให้เอื้อยเลี้ยงลูกบัดขึ้นมาแล้วเอื้อยไปแฮ่งทุกข์กว่าเด้
อ๋อ เออมาเห็นแล้วแฮ่งทุกข์กว่าอีก
แม่นเอื้อยแฮ่งทุกข์กว่าเราอีกก็เลยจำเป็นอยู่แบบนี้อดอยู่ไปก่อนซามลูกใหญ่สิไปหาว่า
แล้วเจ้ามาอยู่ได้จักปีแล้วมาอยู่บ้านนี่
ข้อยมาตั้งแต่สงกรานต์นี่ก็ได้แล้วเจ็ดแปดเดือนน่ะสิเข้าปีแล้ว
โอ้แสดงว่าหาก็เลิกกันนี่กับผัวนี่เนาะ
แม่นมีปัญหากัน
ยังบ่ฮอดปีเนาะ
ยังบ่ฮอดปี
เขาก็บ่ได้ติดต่อเจ้ามาเลยบ่หลังจากที่ว่าเลิกกันนี่
เพิ่นก็ติดต่ออยู่ช่วงหนึ่งค่ะถามว่าข้อยถามว่าว่าเป็นหยังคือพาลูกมาอยู่บ้านเขาว่าเจ้าเลี้ยงบ่กุ้มข้อยสิอยู่เฮ็ดหยังเขาว่าค่าห้องข้อยก็บ่มีจ่ายเขาว่าข้าวน้ำข้อยก็กินอดกินอยากเขาว่า
แม่น
ข้อยมาอดอยากอยู่บ้านข้อยบ่ดีบ่ข้อยก็เลยว่าไปซี้
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเออๆฉันก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านเดี๋ยวสิฝากเงินให้ก็เท่าปานนี้ก็บ่เคยฝากเลย
เดี๋ยวสิฝากให้หากจักยามใด
ยามใดก็บ่รู้บ่ได้ฝากเลยบัดนี้แล้วก็บ่ได้ติดต่อเลยเท่าปานนี้
โดย
มีช่วงหนึ่ง <coughs> ญาติเพิ่นโทรมาว่าผัวเจ้าโอนเงินให้บ่ว่าเห็นเพิ่นขอเงินนำนำซุข้อยว่าสองพันว่าฝากมาให้ว่าบ่ว่าบ่ได้ฝากก็ว่าให้เป็นหยังก็ได้ข้อยก็เลยว่าว่าฝากเงินให้ลูกซื้อนมเขาว่าบ่เขาว่า
โอ้
บ่ได้ฝากข้อยก็เลยบอกเขาแบบซี้เด้
โดย
แล้วบัดนี้ได้ยินลุงดอกเลาเว้าว่าผัวเจ้าไปเที่ยวคาราโอเกะเบิดแล้วเงินหั้น
อ้าว
เขาบ่ฝากให้เจ้าดอกว่าเจ้าอย่าหวังก็อย่าข้อยก็เลยอย่าถ้าปานนี้เขาบ่ติดต่อเลยเขาก็บ่ได้ติดต่อมาเลยเขาก็อยู่ไปซี้แหละกับเลี้ยงลูกอะหาเอาเองเลี้ยงลูกอะ
แล้วเฮ็ดหยังซะแต่ละมื้อแต่ละวันบัดนี้
หว่างหั้นมีเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวข้าว
โดย
เกี่ยวข้าวรับจ้างพอได้เงินซื้อนมให้ลูกกิน
อ๋อ
แล้วบัดนี้บ่มีเวียกมีงานหยังแล้วก็มันเบิดงานเด้บ่มีแนว รับจ้างแล้วก็ว่าสิพากันไปปลูกหมากแตงพอได้เงินให้ลูกซื้อ
โดย
พอได้บ่ขอเขาปานใดว่า
สิไปปลูกหมักแตง
แม่นมื้อนี้ว่าสิไปปลูกหมากแตงแล้วมื้อนี้ก็คนมึน
เอ อ พากินข้าวกินน้ำมายังแหละซะแต่เช้ามานี่
กินแล้ว แกงหน่อไม้ <laughs>
ลูกก็ อ่าสองปีปลายเนาะ
สองปีปลาย
มันก็เออมันก็สิลืมพ่อว่าแหละบ่จักแหละ
ลืมแล้ว
ลืมแล้วเนาะ
แม่นของแต่อยู่กรุงเทพก็ค่อยเลี้ยงคนเดียวเราบ่ได้เลี้ยง
อ๋อ
เราบ่เคยจับลูกจำนะว่าสิซะ แบบว่าเฮาให้อุ้มให้นิดๆหน่อยๆแบบนี้เราก็มีมีแต่ว่าโอ๊ย สินอนสิหยังพุ่นน่ะ ก็มีแต่คอยเอาลูก
โดย
เราบ่ได้ผูกพันปานใดกับลูก
สินอนและสิเขาอ้างว่าโอ้ยข้อยเมื่อยเฮ็ดงานจังซั่นจังซี้เนาะ
แม่น แม่นเพิ่นก็บ่เอา แล้วข้อยก็ย้า
โอ
ก็บ่ได้ติดต่อเลยซุมื้อนี้ก็มาอยู่นำเอื้อยแล้วเอื้อยก็บ่มีก็อยู่ไป
้
ว่าสิมาปะให้เอื้อยเลี้ยงให้ว่าสิไปไทยว่ะบัดมาเห็นแล้ว
โดยแล้วอยู่กันจักคนซะในเรือนนี่เดี๋ยวนี้
เจ็ดคน
เจ็ดคนพู้นน่ะ
แม่น
มีแต่ผู้ใหญ่เบิดบ่
เด็กน้อยเด็กน้อยสามแล้วก็ผู้ใหญ่อีกสี่
อ๋อ มีผู้ชายนำบ่
ผู้ชายก็มีพี่อ้ายแล้วก็น้องชาย
อ๋อ
น้องก็ไปกรุงเทพแล้วก็บ่มีบัตรแล้วเขาก็จับส่งมา แล้วก็บ่ได้ไปเลยเราก็บ่มีเงินหั้นเด้ เราอยากไปหั้นบ่มีเงินไปแล้วเราก็อยู่
เออๆๆๆ ลูกเพิ่นน่ะบ่มาพี่น้องเอ้ยแม่ชวนแล้วบ่มา
บ่มา
ไปเล่นนำหมู่บ่
แม่นไปเล่นนำเอื้อยเพิ่นนั่นแหละลูกเอื้อยแล่นไปนำเพิ่น
ซื้อข้าวจี่ปาเต้มานี่เอาไว้ลูกจะกินเด้อ
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
อืมหากผู้หญิงเนาะลูกเจ้าเนาะ
ผู้หญิง
ชีวิตพี่น้องเอ้ย ลาวนี่ก็แบบว่า อ่าเจอชีวิตมรสุมมาแล้วว่าซั่นซะ
แม่น
เอาลูกเอาผัวไปก็แทนที่สิว่า อ่าแบบว่าสิไปด้วยกันได้ดีหั้นนะพี่น้องเอ้ยสิเป็นฝั่งเป็นฝาแหละเนาะ
แม่นว่าสิไปอยู่นำเพิ่นว่าโตทุกข์โตยากว่าเรือนเจ้าของบ่มีหยังไร่นาตะกร้าก็บ่มีว่าใหญ่แล้ว
โดย จนไปอยู่นำผัวแหละเนาะ ว่าซั่นซะผัวก็
ว่าสิไปอยู่นำเพิ่นให้เพิ่นมาไหว้มาขอเพิ่นก็บ่มาพี่น้องเพิ่นน่ะ
อ้าว
ว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่สิขอเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
เออเว้าไปแนวนั้น
ก็เว้าแบบนี้ข้อยก็ย้านก็คิด
บ่มีพ่อมีแม่เขาก็มีพี่มีน้องมีป้ามีลุงเขาหั้นเดะซะ
ก็คิดว่า เพิ่นบ่มาขอแล้วเฮ็ดจั่งใดก็ย้าแล้วก็เทิดไปแหละว่า
สิเห็นแบบ สิเว้าแบบว่าเรานี่บ่มีหัวนอนปลายตีนอิหยังประมาณนี้เดะนี่เนาะ
แม่น แม่น
ลูกบ่มีพ่อมีแม่ก็สิว่าหั้นน่ะ
ว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่จักสิขอเฮ็ดหยังวะ ให้มันแล้วกันอยู่นำกันไปเพิ่นว่า
เออ
ข้อยก็เลยคิดว่าเอ้อคันว่าเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างก็สิอดทนไปว่า คิดไปมาก็ว่าเออเฮาก็คือบ่มีอีหลีคือบ่มีผู้เว้าผู้หยังให้ บ่มีผู้ใหญ่ให้เพิ่นนับถือว่าจั่งซี้ซะ
โดยๆแล้วเจ้าก็พอมีอยู่บ่ซะอาวอาป้าลุง
ก็เลยว่าอดไปซะอยู่ซี้แหละ มี
แบบ
มี พี่น้องแม่นี่แหละนี่
โดยหั้นแหละเพิ่นก็สิไปทาบไปทามให้แล้ววะ
เพิ่นก็ไปถามไปถามให้อยู่แต่ว่าเขาบ่รับเด้เขาว่าเอากันสองคนบ่เกี่ยวหยังกับเพิ่น
นะ เอ้ย
ลูกชายเพิ่นหนีแล้วเด้เพิ่นว่า
เห็นแก่ตัวดอกพวกนี้น่ะเว้าได้นี่พี่น้องเอ้ยคนเห็นแก่ตัวก็แล้ว
ก็ย้า แล้วก็ย้า เพิ่นบ่วนบ่วายแล้วก็อย่า
เออ
แต่มีแต่แบบ น้องเพิ่นน่ะอยากได้ลูกข้อยแต่ข้อยบ่ให้
โดยโดย
ข้อยว่าข้อยเลี้ยงมาทุกข์ยากก็อย่าเพิ่นว่าเจ้าทุกข์เจ้ายากสิเลี้ยงไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าไปหาเงินพู้นเอาลูกเจ้ามาให้ข้อยข้อยบ่ให้ เพราะว่าทุกข์ข้อยก็ทุกข์ผู้เดียวข้อยว่าข้อยว่า
เออ
ขนาดแม่ข้อยทุกข์ยากแม่ข้อยยังเลี้ยงลูกแล้วใหญ่เจ็ดแปดคนข้อยว่า เป็นหยังลูกข้อยผู้เดียวข้อยสิเลี้ยงบ่ได้ข้อยว่าทุกข์ข้อยก็สิหาเลี้ยงข้อยว่า
แม่น แล้วมาอยู่นี่นะ บ่สาวจ่อยมาอยู่นี่มีอยู่บ่แบบดินดอนเป็นของเจ้าเองอะนะ
นะ บ่มี
บ่มีบ่
แม่นอันนี้ก็เป็นของแม่นี่พูดของแม่แล้วก็เอื้อยเป็นคนอยู่ก็สิเป็นของเอื้อย
เออ
แม่นอันนี้ก็เป็นของน้องนี่เขาชื่อเอานี่ของเขา
เอ้า โดยบัดสมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมเพิ่นอยากช่วยเหลือเจ้าเด้สาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานอิหยังกระตุกกระต๊อบให้เจ้าได้นี่เด้ซะ สิไปเฮ็ดอยู่ในไส
ก็บ่มีแหละ
นี่ บัดดินของเจ้าของมันบ่มีแล้วนี่นะ
บ่มีแหล้วมีแต่ บ่มีของเจ้าของ เพิ่นมีเพิ่นช่อยก็มีแต่ชื่อเท่านั้นแหละเจ้าของบ่มีเด้อ้ายเอ้ยสิเฮ็ดได้ใด
เออ แพงบ่ซะแถวนี้คันสิว่าซื้อ
คันแคมทางก็แพงอยู่แต่ทางในก็จักสิมีหรือบ่
บ่แล้วแถวนี้มันมีบ่แถวใดนี่แบบนี้นะมันมีอยู่บ่พอมีอยู่บ่
แถวในนี่ก็จะชื่อเบิดแล้ว เขาชื่อเบิดแล้วแม่น
อ๋อเขาซื้อเบิดแล้ว รอแต่เขาสิปลุกขึ้นอย่างเดียวนะเนาะ
แม่น
อื
มีแต่ดินของเอื้อยนะหั่นแหละเพิ่นอยากขายให้
ม เพิ่นจะขายเท่าใดอะนะ
เพิ่นอยากขายห้าหมื่น
กว้างบ่
ก็กว้างเติบ
ต่อไปดิบ่
แม่นสิเฮ็ดห้องน้ำนะหั่นแหละเพิ่นให้เฮ็ด ของผู้บ้านประกาศให้เฮ็ดห้องน้ำเด้เพิ่นว่าบ่มีดินแล้วก็สิให้เฮ็ดเห็นแก่ลูกแก่หลานเพิ่นว่าเสียสละให้หน่อยหนึ่งบ่งห้องน้ำเพิ่นว่า
อ๋อ โดยโดย เออ แล้วห้องน้ำนี่คันเฮ็ดนี่สิเป็นของเจ้าบ่
ก็ใช้นำกันกับเอื้อย
เออ
แบบเอื้อยก็บ่มีเอื้อยทุกข์ยากก็ใช้นำกัน
โดยโดยโดย อ๋อเอื้อยนี่ก็บ่มีห้องน้ำบ่
บ่บ่มีหยังเลยแล้วก็
เออ
นี่น้องเฮ็ดน้ำสร้างให้ก็มันหักคาก็ใช้บ่ได้ซ้ำ
โดย ใช้บ่ได้เลยน้ำสระนั่นก็ได้
ก็อยู่แบบนี้บ่แล้วก็บ่มีน้ำใช้
ชีวิตเนาะ
แม่น
แบบว่าพึ่งพาอาศัยกันก็แทบสิบ่ได้เลยเดะนี่เอื้อยก็บ่มีน้องก็บ่มีเนาะ
บ่ได้แล้ว เอื้อยก็บ่มีเอื้อยก็ทุกข์คือกัน
อื
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ
ม น้ำสระก็ อิหยังบัดหักคาแกเด้อยู่หั้นน่ะ
ท่อมันหักคาแล้วเขาเอาขึ้นบ่ได้
เออท่อหักคาพี่น้องเอ้ย
เขาว่านอกจากทางใหม่เขาว่า
ท่อหักคาน้ำสร้างก็ดี ทางนี้เด้แม่นอยู่บ่
อันนั้นเขาสิเฮ็ดหนทางเป็นดินหลวง
อ้าว
<laughs>
เฮ็ดให้ทางไปไสอันนี้
เขาสิเฮ็ดอ้อมบ้านนี่
เขาบ่ให้ผ่าบ้านบ่บาดนี้
บ่ เขาสิเฮ็ดเป็นซอยเป็นดินหลวง
มา มาสร้างว่าแต่พี่น้องเอ้ยบาดนี้
แม่น
อันนี้ก็ของน้องบ่
ของน้องเพิ่นหาได้แล้วเพิ่นก็มีสร้างครอบครัวเพิ่นแล้ว
โดยโดยก็มีแต่เจ้านะว่าได้พี่ซังเนาะ
แม่น
ไป ก็คิดว่าสิได้แหล้วแล้วก็ของไว้ไปอยู่นำผัวพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอไปแล้วมันบ่คือที่เว้ากันไว้เนาะ
มันบ่เป็นความอย่างที่เราหวัง
มันพลิกคือพามือเลยหั้นนะ
แม่น
อื
ก็เลยหวนคืนมาก็บ่ได้หยัง
มโดยโดยอันนี้ก็ บ่ได้โทษลาวแหละพี่น้องเอ้ยก็ต้องโทษผัวลาวหั้นแหละเนาะว่าซั่นซะความเจ้าชู้ความมากๆของ
มีครอบมีครัวเราก็หวังอยากไปพึ่งครอบครัวหั้นแหล้ว
แม่นๆ
แต่มันบ่เป็นคือเราเว้าอันนี้เราบ่รู้อนาคตเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
โดยโดยโอ้จั่งใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้ว่าซั่นซะเจ้าก็หลังจากที่ว่าเลิกรากับผัวนี่ก็ตอนนี้ก็คือยังสิบ่คิดเนาะเรื่องแบบว่า
โดย ยัง
เอ่อผู้บ่าวผู้แพ้วนี่เนาะคือยังสิบ่มีความคิดเลยตัวน่ะ
ยังแบบว่ายังเมื่อยใจอยู่นะว่าซี้นะ
แม่นๆยังเมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย
คิดเห็นความทุกข์แล้วเราก็บ่อยากคิดเห็นผู้บ่าวผู้แพ้ว
โดยมันฮอดบ่มีใจคิดพู้นแหละเนาะ
แบบ แม่นแบบผิดหวังมาแล้วก็บ่อยากตั้งหวังหยังอีกนะ
มีแต่ว่าเลี้ยงลูกหั้นแหละเนาะ
เลี้ยงลูก
เฮ็ดให้ลูกสิมีอยู่มีกินคือเขาเนาะ
แม่นคิดตัวนี้หลายๆกว่าเฮ็ดแนวใดลูกจั่งสิรอดแต่ละมื้อ
โดย
หาแบบใดจั่งสิพอเลี้ยงลูกคิดแค่นี้ซุมื้อนี้
โดย
ยังบ่คิดเห็นแบบว่าผู้บ่าวผู้แพ้วแบบคิดไปตอนเราวางแผนแต่ก่อนแล้วมันผิดหวังหั้นเดะ
แม่น
ก็เลยบ่อยากคิด
อื
จักสิเฮ็ดแบบใดแล้วก็อยู่ซี้ๆแหละก็ช่วยหาไปนี่แหละเลี้ยงลูกก็ได้
ม โดย
เราบ่มีผู้เลี้ยงช่วยหั้นเดะ
เจ้าน่ะนอนอยู่ไสอยู่เรือนหลังนี้บ่หรือหลังนี้
แต่ก่อนน่ะพากันนอนอยู่นี่แล้วเรือนมันเซแรงแล้วน้องอะ
บ่กล้านอน
น้องเพิ่นไปไทยแล้วผู้ชายเพิ่นให้เขามานอนอยู่นี่
<laughs> อ๋อ
สองครอบครัวนอนอยู่นี่ค่ะกับเอื้อย
อ๋ออยู่นี่สองครอบครัว
แม่นก็ถือว่าเป็นเผาเรือนให้เพิ่นนำ
กั้นห้องกั้นหยังอยู่บ่นี่
บ่ได้กั้นบ่ได้หยังนอนรวมกันโลด
อื ม
มุ้งไผมุ้งมันก็ถือว่าเพิ่นก็ให้เผาเรือนให้จั่งซี้ซะ
หัก เรือนอยู่ในพี่ก็ยังแตกยังร้าวเนาะ
แตกมาแล้วเรือนเราก็พังแล้ว
เออ แต่ว่าแต่แคมทางซื่อๆสิแตกอยู่ในพี่ยังแตกพี่น้องเอ้ย
อ๋อแตก
อ๋ออ๋อ
เราก็ไปหาในครัวเราก็บ่ทันได้นี่เราก็ไปเพิ่นก็เลยว่าเผาเรือนให้แหน่
โดยโดยโดย
เพิ่นให้เข้าไปนอน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ฝาก
แม่น
เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
เพิ่นก็ใจดีแน่น้องก็เพิ่นให้ต่อไฟมา
อ๋อถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เอฟ ซี บ่าวลาวพาเพลินเด้อเกิดความเอ็นดูเมตตาสงสารเนาะอยาก support หรือว่าช่วยเหลือทางอ่าสาวจ่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็คือเราบ่ได้มีหยังแหละตอนนี้ก็ดีเนาะอกหักมาใหม่ๆผิดหวังมาเพราะว่าผัวหักหลังพี่น้องเอ้ยเนาะว่าซั่นซะเรื่องแบบนี้ก็คันบ่ถือกับไผก็บ่รู้มันคล้ายๆแบบละครเนาะ
แม่น
ว่าซั่นซะแต่มันบ่แม่นละครมันเป็นเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยชีวิตจริงของเราเนาะ
เป็นเรื่องจริงแล้ว
อ๋อจั่งใดก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยขอขอบมกขอบใจหลายๆ
โดยขอให้ผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็อ่าความโศกเศร้าเสียใจนี่แหละว่าซั่นซะเนาะเพราะว่ามันคันมันเจ็บใจนะพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะเนาะเจ็บใจพี่น้องเอ้ย
เจ็บใจ ทั้งเจ็บใจทั้งเหลือใจแบบ
เออ แม่น
มันผิดหวังแรงจั่งซี้ซะเราก็ฝากชีวิตไว้นำเขา
เออ แม่นๆๆแต่เขาบัดมาเฮ็ดแนวนี้กับเราเนาะ
แม่นเขาเพิ่นมาเฮ็ดกับเราแบบนี้เราคิดว่าเออบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วเราไปดำนาว่ะฝากชีวิตไว้นำครอบครัวแบบเพิ่นเป็นแบบนี้ไปมีเมียน้อยห้อยเมียปลายแบบนี้
เขาบ่ เขามาแฮ่งย่ำยีเจ้าเนาะเอาง่ายๆซะ
แม่นถิ้มเราอีกถิ้ม
แม่น
ถิ้มเราคนเดียวบ่พอถิ้มลูกพร้อม
แม่น อืม
เจ็บใจแหล้ว
โดยโดยโดยเจ้าได้ก็สู้ๆเนาะขอให้เจ้านี่
โดย
เอ่อ หลุดพ้นซะซะเนาะจากบ่วงกรรมตัวนี้ว่าซั่นซะเนาะ
สาธุข้อยแฮ่งอยากหลุดอยากพ้นจากห่วงนี้
โดยโดย โอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องขอบคุญขอบคุณขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ อ่าตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บอกอ่ากวบโฆษณาให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอเป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะสุดท้ายก็ให้ทางสาวจ่อยเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นดูเมตตาและก็สงสารเจ้าเด้อเพิ่นฮักเพิ่นแพงให้การช่วยเหลือเจ้าเข้ามาว่าซั่นซะเนาะ
สาธุ สาธุ ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อสาธุ
โดยโดยโดยโอเคไปละสบายดีสาวจ่อยสบายดี
สบายดี